สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเรามีภารกิจที่จะต้องเดินทางไกลนะครับผม เพื่อไปพบกับคนคนหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางแล้วเราไปกันเลยครับผม สัมภาระอะไรอยู่นี่ไม่ได้ลงเนาะไม่ครับผมกับขี่ โอ้ขี่สังกีตมโปเปโปเปเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็เช้าแล้วครับผม เดินทาง เข้าเขตจังหวัดอุดรเรียบร้อย เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไป หาพี่บัณฑิตกัน วันนี้เราก็เดินทางออกจากจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่เช้าครับ ตอนนี้มาถึง อะไรอ่ะอำเภอกุมภวาปีเนาะกุมภวาปี บรรยากาศดีมากวันนี้ สดใสมีเมฆเล็กน้อย จุดหมายปลายทางของเราก็คือจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อ เดินทางไปทำทริปย้อนรอยอดีต ที่สมรภูมิช่องบกอำเภอน้ำยืนครับผม วันนี้คณะของเรา <laughs> ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากนายทหารครับผม วันนี้รับหน้าที่เป็นพลขับให้ คณะของพวกเรา <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝนทำท่าจะมาแล้วครับ เราต้อง ต้องคุมของก่อนพี่ สุดหล่อวันนี้ ยังหล่อเหมือนเดิม
รอลากดิน
<laughs> รอลากดิน
รออย่างเดียวไม่มีตังค์
คุม
เอาไว้ไหน
สัมภาระสภาพสัมภาระ เออใส่อันไหนใส่กล่องได้ก็ใส่
แล้วผ้าใบอ่ะ
ผ้าใบนี่ อยู่ อยู่ในถังนี่ไม่ใช่เนี่ยอยู่ในกล่องนี่ อืม สภาพสัมภาระครับ เมื่อคืนนี้เราเดินทางมากลางคืนเนี่ยเปียกหมดเลย แล้วฝนก็ตกทั้งคืน ตอนนี้เราต้องหาพยุงพยางพยางเราเตรียมมาไว้แล้วแหละ แต่ว่าเราต้องคุมไว้มัดให้มันเรียบร้อยก่อน เพราะว่าสภาพอากาศนู่นครับ มองดูในในกล้องมันก็เหมือนสว่างสว่างอย่างเนาะ แต่จริงๆก็คือมัน อากาศมันมัวซัว เราต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง โอเคครับผม สภาพเรียบร้อยดี พร้อมแล้ว ตอนนี้พี่เปียกกับที่ ผู้หมวดก็กำลังปรึกษาหารือกันนะครับผมว่าจะเดินทางกันไป เส้นทางไหนกันดี
มีที่มีทางบอกจะกินอะไรบอกได้เลยเขาบอก เขาอยากให้ขึ้นมาหาตั้งแต่ผู้การเขาคุยกับผู้การอยู่ผู้การ
สิบโมงแล้วครับ
สิบโมงอยู่
ตอนนี้มาถึง
ยังยังไม่ถึงยโสเลย
อำเภออะไร อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
สี่ละ ไหน
ตอนนี้ถึงจังหวัดยโสธรแล้วครับพี่น้องครับ กำลังจะไปแวะร้านลาบ
โรงพยาบาล คุณคิดยังไง
เออแถวนี้มันก็ไม่มีอะไรนะไม่รู้
คุณคิดคุณคิดยังไง
มันก็มีทั้งผลดี
มาแล้วครับผม ลาบยโสของแท้ อยู่ที่จังหวัดยโสธร <laughs> สามเท่าผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> น่าจะอร่อยครับ ดูลักษณะแล้ว
สมคำล่ำลือ
โอ้โหพี่บัณฑิตคำใหญ่ยังเลย เป็นไงพี่ อร่อยไหม อืมอร่อย สมคำล่ำลือ อร่อยไหมพ่อใหญ่
สมก็กินข้าวเช้าน้อย
อร่อยจริงๆครับผม นึกว่าเป็นครับ
โอ
ที่เอาไว้ข้างนอก้ได้
นี่นี่ฐานเก่านี่ดูไปแล้วนะ
เป็นไตเติ้ลขึ้นหน้าข้างหน้ามันไง ช่องบก ชี้มาเลยคนหนึ่งคนไหนก็ได้แล้วก็อีกสิบคนจะลงจากบ้าน
ขวาเนาะ
ไปเรื่อยๆไปนี่ เออขวานั่นแหละ
หน้าตาเขาสวยที่สุดในหมู่บ้านโนนสูง ตูดงอนๆด้วย
พญาเสือตอนบน
ผิวขาวที่
หกกิโลพญาเสือตอนบนโอ้มันเป็นเรียกพญาเสือตอนบนแล้วเนาะ
ไปมา วันหลังผมก็ขึ้นไปจีบเนี่ยเกือบได้แล้วมันพอดี มันก็เลย
เจ้าชู้นะพี่ บัณฑิตนี่
กอดแล้วมันบอก
ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นสะพานเมื่อก่อนนี้จะเป็นสะพานเหล็กแบบ
ก่อนจะเป็นสะพานเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ทหารช่างเขามาทำข้ามอ่ะ จะมีทหารคอยรักษาการหัวท้ายสะพานตลอดนะ
ขอพื้นที่
ใช่มีป้อมปืน
โอ้
คอยรักษาสะพาน ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับผม สมรภูมิช่องบกยินดีต้อนรับ สภาพทุกวันนี้เปลี่ยนไปมากครับตรงนี้เป็น อ่างเก็บน้ำ ห้วยพระลานเสือตอนบนนะครับผม ส่วนตรงโน้นเป็นเนินสามแปดสองเมื่อก่อน แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเป็นแบบอ่างเก็บน้ำคั่นไว้เนาะมันก็เปลี่ยนไปมากแปลกตาไปมากเลย ต้นไม้มันก็โตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเยอะครับผม เมื่อก่อนนี้มองมาจะแบบลักษณะเหมือนแห้งๆแล้วก็เป็นแบบลักษณะป่ามันยังเตี้ยๆอยู่เนาะ แล้วก็ตรงกลางฝั่งโน้นมันจะไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ มันจะเป็นลักษณะฐานแบบฐานฐานหัวโล้นนะมองไปก็จะเป็นแดงแต่ตอนนี้มองไม่เห็นสภาพเดิมแล้วเขียวไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็น คันคูเป็น อ่างเก็บน้ำเล็กๆตรงนี้ก็เป็นศาลาครับผม ส่วนฝั่งด้านนี้ฝั่งซ้าย ถ้าขาลงนี่อยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ถ้าเราขาขึ้นมา จะเป็นฝั่งขวาก็เป็น ที่ตั้งของฐานของกองร้อยทหารพราน สองสาม ศูนย์แปดครับผม เป็นทหารพรานกรมสองสามนะครับเนาะ สภาพทางขึ้นนะครับ ทางคอนกรีตอย่างดีค่อนข้างชันเล็กน้อย ชันชันไม่มากอ่ะขึ้นได้อยู่ขับสองก็ขึ้นได้ครับไม่ยาก
ขออนุญาตเอาจบลงถ่ายแป๊บนึงนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทางไปเนินห้าร้อยนะครับผม
เนินห้าร้อย
ขอข้างทางมันแปด
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไป ที่จุดชมวิวของเนินห้าร้อยนะครับผม สภาพป่าตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ สภาพทางเดินก็คอนกรีตอย่างดีครับผม ต้องเดินเท้าอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาห้ามนำรถทุกชนิดเข้ามานะครับ เราจะไปจุดชมวิวบนเนินห้าร้อยนี้เราต้อง เดินอย่างเดียวครับผม อันตรายวัตถุระเบิด มีภาษากัมพูชาติดไว้ด้วย บริเวณพื้นที่ข้างในเนี่ยครับผมก็ยังจะมี บรรดา วัตถุระเบิดหรือว่ากับระเบิดต่างๆชนิดนี้ยังหลงเหลืออยู่เยอะที่เขายังไม่ได้เก็บกู้นะครับ เขาจะห้ามเราออกนอกเส้นทางตรงนี้ที่เราเดินเนี่ย ห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาดเพราะว่าสองฝั่งนี้ไม่ว่าฝั่งซ้าย หรือว่าฝั่งขวามันก็จะ ยังมี กับระเบิดที่หลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากนะครับผมข้างหน้าเราก็เริ่มจะมองเห็นแบบฟ้าเริ่มสว่างสว่างแล้ว อีกไม่นานก็คงจะเป็นจุดที่ สำหรับชมวิวของเนินห้าร้อย น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุด ถ้าเป็นแบบทหารก็เขาเรียกว่าจุดตรวจการที่ดีเนาะ ตอนนี้เราก็มาเดินอยู่บน จุดที่สูงที่สุดของเนินห้าร้อยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือจุดสูงสุดของเนินห้าร้อยนะครับส่วนนี้อยู่ที่ปลายนิ้วนี่ผมเนี่ยครับมันมันคือ ภูภูปาดช้างนะครับผม ฝั่งโน้นอ่ะเห็นแหลมๆสูงสุดเนี่ยตรงเนี้ยภูปาดช้าง ซึ่ง เมื่อยุทธการดีแปดปีปีสองแปดเนาะฝ่ายเราจะพากันตึงกำลังกันอยู่ตรงเนี้ยเยอะ ตอนนั้น ทหารเวียดนามก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอยู่ตรงจุดเนินเนินห้าร้อยเนี่ยเวลาเรามองมาตรงเนี้ย เราก็จะสามารถมองเห็นฐานที่เขาอยู่อยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนนั้นมันก็ไม่มีคำสั่งยุทธการไม่มีอะไรเนาะแล้วก็แค่มองดูกันเฉยๆ หลังจากที่เราดันด้นกันมาตั้งแต่เช้าเนาะในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงตรงนี้ก็ ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับผม ซึ่งมันก็ คุ้มค่า กับการมาเยือนครั้งนี้หลังจากที่ ไม่ได้มา พื้นที่บริเวณนี้ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สาม สามสิบกว่าปี สามสิบห้าปีครับผม ซึ่ง ความรู้สึกที่ได้กลับมาใน สมรภูมิแห่งนี้ มันก็ เป็นสิ่งที่ยากที่จะอธิบายเนาะ ถึงจะอธิบายได้ก็คงจะไม่มี ใครเข้าใจความรู้สึก ได้เท่า เพื่อนร่วมรบของเรา คิดว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ